สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับลูกค้าแจ้งมานะครับ มีตัว ตรงภาครับนะครับ ตรง LED มันขึ้น3ดวงครับ แล้วมันก็ร้องมีเสียงร้องจากตัวเครื่องครับ ตัวเสียงจาก buzzer นะครับ จากลำโพงนะเอาง่ายๆครับ บีบบีบตลอดครับ แล้วก็สั่งงานจากรีโมทไม่ได้เลยครับ สั่งงานจากรีโมทไม่ได้นะครับ นี่ครับ มันจะกระพริบอย่างเงี้ยครับ3ดวงนะครับ ปุ่ม power ปุ่ม timer อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ปุ่ม buzzer เนี่ยครับ มันจะกระพริบ3ดวงครับ สั่งที่รีโมทไม่ได้นะครับนี่ อาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ แอร์ตัวนี้นะครับแอร์ตัวนี้เป็น แอร์SHARP รุ่น AUXP 18 WH นะครับ เป็นแอร์ 18,000 BTU นะครับ เป็นระบบ Inverter นะครับ ผมได้ถอด body นะครับ แล้วผมเปิดใหม่ เนี่ย พอผมถอด body นะครับ body หน้ากากมันนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ก็ทำงานได้ปกติ ผมเลยคลำปัญหาไปเจอว่าตัว body ที่ช่างเขาประกอบไปนะครับ ตัวเคสเนี่ยครับ ตัวเคสไปกดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้นะครับ
พี่ครับช่วยถ่ายผมแป๊บนึง
ทำให้ไม่สามารถสั่งงานอะไรได้เลยเนี่ยนะครับ
ติดตามช่องผมด้วยนะ
อาการนี้เราจบไปแล้วนะครับ
ได้ได้ได้กดไปแล้ว
กดไปแล้วเหรอ
ตัวไฟโชว์ LED 3 ดวงคือประกอบแล้วก็ไม่เข้าล็อกนะครับทำให้ไปกดตรงปุ่มฉุกเฉินนะครับ
เครื่องซักผ้าตู้เย็นอะไรก็ดูเบื้องต้น เผื่อจะได้
แต่อาการต่อไปลูกค้าบอกว่า
แก้ไขด้วยตัวเองได้
อืมน่าจะยากเลยพี่เอ้ย
ก่อนหน้าที่จะให้ช่างชุดนี้มาล้างนะครับมันไม่ค่อยเย็น
ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เลยครับ
คิดว่าล้างแล้วมันจะเย็นนะครับแต่มันก็อาการเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ
เลการ เล
ที่ test มาอาการก็ยังเหมือนเดิมไม่เย็นนะครับคอมเพรสเซอร์เดินแป๊บเดียวแล้วก็ตัดนี่แหละครับ ผมก็เลยมาเช็คอาการที่2ให้ลูกค้าต่อ
ยานพัน พันเดช
นะไฟเลี้ยงมาปกติ สัญญาณพันก็มาปกติครับ
ยานพันส่ง
การส่งสัญญาณมาปกตินะครับ อาการแรกจบไปแล้วนะครับ ตัว LED กระพริบ กระพริบ3ดวงนี่แหละครับ แล้วก็มีเสียง buzzer ร้องครับคือ ตัว body นะครับ ให้ผมสรุปอาการแรกคือ body ไปกดนะครับ ไปกดหน้าปุ่มฉุกเฉินนะครับค้างไว้เนี่ยมันก็เลยกระพริบอาการอย่างนี้นะสั่งรีโมทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเรามารื้อตรงตัวข้างนอกนะครับ ที่บอกว่าลูกค้าบอกว่าคอมเพรสเซอร์เดินแป๊บเดียวแล้วตัดนะครับ เดี๋ยว เรามาแกะรื้อดูนะครับ ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ มันมีมดนะครับ ไปเกาะตรง IC IPM นะครับ IC IPM เดี๋ยวผมจะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับรื้อดูว่า แต่มดถือว่าที่เกาะที่ผมมองข้างนอกนะครับ ก็จำนวนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวแกะ sink ก่อนครับ sink ตัวระบายความร้อนให้กับตัว IPM sink ตรง sink มันจะมีตัว IPM นะครับ IC IPM แล้วก็ตัว Rectify 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว IGBT นะครับ ตัวแปลงความถี่นะครับ รูปแบบของอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวถ้ารูปแบบตรงนั้นเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะมาอธิบายอีกรอบนึงนะครับแต่ตรงนี้ผมมาแก้ปัญหาของลูกค้าครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์นะครับอาการที่บอกว่ามันไม่ค่อยเย็นคือที่ลูกค้าเขาเดินขึ้นมานะครับเพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันเดินแป๊บเดียวแล้วก็ตัดแกพยายามจะดูอาการของแกด้วยนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาดูแล้วก็แกะดูบอร์ดตัวอินเวอร์เตอร์ตัวข้างนอกนะครับ ผมเห็นตัวมดนะครับไปเกาะตรง IC IPM เนี่ยครับเนี่ย เกาะจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เราลองทำความสะอาดดูนะครับเอามดออกแล้วทำความสะอาดให้มันอยู่ในสภาพปกติแล้วก็ประกอบแล้วก็ run ดูใหม่นะครับว่า มีตัวไหนมันสูญเสียหรือมีการเสียหายของตัวโหลดไหมนะครับ ผมก็เลยบอกว่าลูกค้าลุ้นเอานะครับ ถ้าผมทำความสะอาดแล้วผม run เข้าไปใหม่นะครับ ถ้าอาการของคอมเพรสเซอร์ยังเดินและตัดเดินและตัดเนี่ย ลูกค้าต้องให้เข้าใจนะครับอาจจะมีการ service ซ่อมเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมขอทำความสะอาดแล้วก็ run ของเครื่องของลูกค้าต่อนะครับ ผมก็จะทำความสะอาดนะปัดมดทำความสะอาดนะครับ ก็ลุ้นๆพร้อมๆกันกับลูกค้าเนี่ยนะครับ เนี่ยเอาโบเป่าทำความสะอาด แล้วก็คงต้องประกอบครับประกอบแล้วก็ run ดูใหม่ว่า IC IPM เนี่ยมีผลกระทบจากตัวมดเข้าไปอยู่ไหม IC Rectify แล้วครับแล้วก็ตัว IGBT ด้วยมี4ตัวนะครับเนี่ย ที่มดไปเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่ามีตัวไหนมันทำให้มันเสียหายได้มั่งตัวมดที่ไปเกาะอยู่นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บนึงตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็รันให้ลูกค้าดู ผมยังไม่เช็คเข้าไปเช็คละเอียดนะครับผมแค่ทำความสะอาด แล้วก็ประกอบให้ลูกค้า สิ่งที่เราเห็นคือมดนะครับมดมันเข้าไปอยู่ใน IC IPM นะครับ แล้วก็ตัว Rectify แล้วก็ตัว IGBT นะครับทำความสะอาดแล้วก็ลองรันให้ลูกค้านะครับ ว่าไอตัวที่มดไปเกาะนะมัน มีความเสียหายของมันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับนี่ได้เปิดเครื่องแล้วครับพัดลมทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานครับได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์เดินอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกระแสกันนะครับ อาจจะฝืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครับปรับแอมไปที่ 20 แอมป์นะครับเนี่ยครับกระแสกินอยู่ที่ 3.39 นะครับ แต่คอมเพรสเซอร์มันจะมีการ speed ตัวตลอดนะครับ มันจะ run ในระยะของการออกตัวที่เบาก่อน แล้วก็จะเริ่มการผลักตัวในกระแสที่สูงขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับ ความอัจฉริยะของตัว อินเวอร์เตอร์ด้วยประมาณนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์จะออกตัวด้วย การออกตัวที่เบาๆ แล้วก็เริ่มหนักขึ้นอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนตัว รุ่นก่อนที่เป็น fixed speed นะครับ การกระชากครั้งแรกนะครับ มันจะกินกระแสสูงครับ เพื่อผลักออกตัวของมันนะครับ นี่ความต่างของอินเวอร์เตอร์กับรุ่น fixed speed นะครับ นี่ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับ อาการแรกนะครับ อาการแรกที่ผมเข้ามานะครับ อาการแรกที่เข้ามา ลูกค้าให้ช่างนะครับ ให้ช่างจากทีมงานไหนผมไม่ทราบนะครับ ให้มาล้าง ตัวข้างบนนะครับ ล้างตัวข้างบนแล้วตัวข้างล่างก็ฝากล้างอีกตัวหนึ่งเพราะลูกค้าบอกว่าตัวข้างล่างไม่เย็นคิดว่าล้างแล้วมันจะเย็นขึ้นนะครับ ด้วยประมาณนั้นก็ล้างไปแล้วก็เจออาการอย่างเงี้ยครับ อาการของตัว LED นะครับมัน กระพริบ3ดวงเนี่ยครับ แล้วก็มีเสียง buzzer ร้องตลอดนี่แหละครับ เวลาเปิดเบรกเกอร์นะครับ ก็สรุปว่าการประกอบของ body ครับ การประกอบชิ้นส่วนนะครับ ไปกดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้นะครับทำให้มันเกิดการกระพริบของ LED 3 ดวง แล้วก็ alarm ของตัว buzzer ครับลำโพงนี่แหละครับ แล้วก็ไม่สามารถสั่งงานรีโมทได้เลย เกิดจากตัว body ไปกดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้นะครับ อาการที่2นะครับ เนี่ยกระแสขึ้นแล้วกระแสขึ้น 9.54 นะครับ อาการที่2ก็คือลูกค้าก็แจ้งมาว่าก่อนที่จะล้างก็คือมันคอมเพรสเซอร์มันตัดบ่อยครับ คิดว่าล้างแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ เดิน5นาทีแล้วก็ตัด เดิน5นาทีแล้วก็ตัด เนี่ยครับผมก็เลยมาดูให้ลูกค้านะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ผมขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ คงต้องขั้นตอนในการประกอบครับ ประกอบให้ดีนะครับ ประกอบให้ชิ้นส่วนอยู่ ในรูปแบบของบริษัทที่เขาได้ประกอบมานะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวตัว body จะไปกดตัว ปุ่มฉุกเฉินที่มันอยู่ขวาบนนะครับ ขวาบนค้างไว้นะครับ ประกอบเสร็จก็ run ให้ลูกค้าดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ